กับคร่าวๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ สรุปตัว ChatGPT นะครับ จริงๆผมอยากจะสรุปว่ามันมีประโยชน์กับ พนักงานออฟฟิศนะครับ สามารถใช้ ChatGPT ได้ทุกวันอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ วันนี้ก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะทำ Mind Map มาอธิบายก่อน ผมจะได้พูดได้เป็นประเด็นมากขึ้นด้วยจาก Mind Map ที่ทำนะครับ ผมว่าอันสำคัญอันดับแรกเลยเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องของการเป็น personal assistant นะครับ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะครับ สถานการณ์อะไรบ้างที่ใช้ได้นะครับ ผู้ช่วยนะครับ ส่วนตัว เช่น ตอนที่เราประชุมอยู่แล้วมีคนอธิบายคำศัพท์ยากๆนะครับ แล้วเราอยากรู้ในทันทีเลยว่ามันคืออะไรนะครับ โดยเฉพาะการประชุมออนไลน์เนี่ยบางทีเราประชุมกับคนหลายทีมนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ใช้คำศัพท์เฉพาะด้านนะครับ เช่น มีคนพูดถึงกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยเราไม่รู้จักเราก็ถาม ChatGPT เลยนะครับ เขาอาจจะตอบแล้วอธิบายให้เราอย่างง่ายได้นะครับ ChatGPT เนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าเราสามารถบอกให้อธิบายในคำศัพท์ที่ยากๆเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายๆได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผู้ช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะครับ ChatGPT เนี่ยช่วยเราเขียนอีเมลนะครับ เดี๋ยวอีเมลเนี่ยจะอธิบายในนี้ แต่ว่าในการที่จะ rewrite หมายถึงว่าเรามีอีเมลอยู่แล้วที่เราเขียนนะครับแล้วอยากให้ ChatGPT เนี่ยช่วยให้มันเขียนได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ ChatGPT ก็จะช่วยตรวจเช็ค grammar ดูเรื่องของคำพูดการแต่งรูปแบบประโยคเนี่ย ก็สามารถที่จะบอกว่าเออ please rewrite my email นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับ ChatGPT ช่วย rewrite ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการสรุปข้อมูลนะครับ ChatGPT เนี่ย สามารถสรุปข้อมูล เช่นเราถาม ข้อมูลเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะมีเป็นประเด็นประเด็นว่ามันมีอะไรบ้าง เช่น สงครามโลก มันเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะมีหลายประเด็น แต่เราอาจจะเอาประเด็นหนึ่งเนี่ยถาม ChatGPT เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยลงรายละเอียดเรื่องนั้นได้ ChatGPT ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็แค่ถามต่อว่า please tell detail ของเรื่องนี้นะครับ หรือว่าบางทีประเด็นมันลึกเกินไปนะครับ เราอยากจะให้มันมองมุมมองสูงขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะให้ ChatGPT ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่เบอร์หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ อันแรกคือผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็ทุกคนนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่า ChatGPT เนี่ยเป็นแชทบอทมีความเก่งเรื่องภาษามากนะครับ สามารถที่จะแปลอังกฤษเนี่ยเป็นไทยได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เก่งภาษาไทยเท่าไหร่นะครับ แต่อังกฤษเนี่ยเขาจะเก่งมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราพิมพ์ grammar ที่ผิดเนี่ย ChatGPT จะช่วยแก้ grammar ให้เราได้ด้วยนะครับ ให้ ChatGPT เนี่ยช่วยแก้ให้เราก็สามารถดูรู้ว่าเออแล้วที่มันดีกว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งให้ ChatGPT เนี่ยออกแบบการเรียนภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ บอกว่าเรา อยากที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานนะครับ ต้องเขียนอีเมล ต้องประชุมกับคนต่างชาตินะครับ ช่วยวางแผน ยี่สิบ วันให้หน่อยว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง vocab อะไรที่เราควรรู้บ้างนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นอีเมลนะครับอีเมล อีเมลนี่ก็ช่วยได้ กำหนด topic ไปเลยว่าเออเราอยากจะเขียนอีเมลเพื่อที่จะบอกว่าข้อหนึ่ง งานเราอาจจะส่งไม่ทันนะ ข้อ สอง ความคืบหน้าของงานเนี่ยตอนนี้เสร็จอะไรไปแล้วบ้าง ข้อสามนะครับแล้วให้ ChatGPT เนี่ยช่วยแต่งอีเมลให้ใหม่เป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับ เรายังสามารถบอกโทนได้นะครับ ว่าเป็นโทนที่เป็นทางการนะครับ หรือโทนที่เป็นอของ เรียกว่าทีมงานที่เป็นสนิทสนมกันเป็น friendly นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการโต้แย้ง เช่นเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับบางประเด็นช่วยเขียนอีเมลโต้แย้งเรื่องนี้ให้หน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆ ต่อไปนะครับเป็น Excel นะครับ Excel เนี่ย คิดว่าหลายๆคนเนี่ยใช้ Excel เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับพนักงานออฟฟิศแต่บางทีเราลืมสูตรนะครับ ว่าแต่ละสูตรมันคืออะไรเนี่ยถาม ChatGPT ได้เลยนะครับเช่นแบบ ผมจำเรื่อง bullet นะครับหรือเป็นประเด็นประเด็นตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาเก่งมากเรื่องนี้เลยนะครับ ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะไม่ต้องอ่านทั้งหมดนะครับ เราดูประเด็นตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไป go deep ว่าเรื่องนี้ในเนื้อหามันพูดว่าอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ meeting ตัวนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ ให้สมมติว่าเราจะ meeting ตัวโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็ให้ ChatGPT เนี่ยช่วยเขียน agenda เราอาจจะเล่าให้เขาฟังก่อนว่า เขาก็จะกำหนดไว้มันเรื่องเซิร์ฟเวอร์มันจะต้องประชุมอะไรบ้างนะครับ การขึ้น อี อาร์ พี ใหม่เขาก็พอรู้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็เอาตัวนี้ไปแต่งเพิ่มได้นะ หรือแม้กระทั่งการจด minute of meeting นะครับ เช่นเราประชุมมาเนี่ยในใน B เนี่ยมีการจดมา แต่เนื่องจากว่าพูดเร็วมากเลยนะ ต่อไปนะครับ อันนี้เอาแล้วนะครับ เป็นคำศัพท์ยากๆคำศัพท์เฉพาะทางนะครับ คำศัพท์ที่เราประชุมแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ให้ ChatGPT เนี่ยช่วย เรียกว่าอะไร อธิบายให้มันง่ายนะครับ แล้วก็ทันทีด้วยนะสำคัญคือมันรู้ทันทีเลย ถามปุ๊บเนี่ยมันรู้ทันที ถ้าเรา search Google เนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงต้องไปนั่งหานะครับ ตรงนี้ถามถ้าเป็นคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ทางการที่เขาพูดในที่ประชุมเนี่ยร้อยละเก้าสิบนะครับ ChatGPT เนี่ยรู้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น พี ดี พี เอ ทฤษฎีควอนตัมหรือเราอยากรู้ว่าคริปโตเนี่ยมันเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายยังไงนะครับเราก็ถาม ChatGPT ว่าเออช่วยอธิบาย พี ดี พี เอ ให้เข้าใจง่ายๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ เราใช้ตัว ChatGPT เนี่ยทำแผนได้นะครับทำแผนแม้กระทั่งการท่องเที่ยวนะครับ การทำงานนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะไป outing นะครับ ไปสัมมนาประจำปีเนี่ยให้เขาช่วยวางแผนให้หน่อยว่า เรามีพนักงาน สองร้อย คนเนี่ยช่วยวางแผนให้หน่อยว่าจะไปทำ team building ยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ ChatGPT ก็จะช่วยได้เหมือนกันครับทำแผน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะที่บอกมาทั้งหมดนี่คือถ้าใช้มันทุกวันนะครับ เวลาที่ทำงานเราเนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลง แล้วก็มีเวลาที่จะไปคิดไป หาไอเดียใหม่ ๆ ได้มากขึ้นนะครับนี่นะครับ ก็สรุปเป็น Mind map ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำเวิร์กช็อปให้ดูในแต่ละประเด็นประเด็นว่าอ่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะสวยงามเดี๋ยวผมตกแต่งเพิ่มนิดเดียวนะครับ ครับผม สวัสดีครับ